เรียนคณะกรรมการทุกท่าน รายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ประเภทครูผู้สอน โรงเรียน Setthabut Bamphen สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสอง ชื่อผลงาน การพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคการสอนอ่านแบบ เอส คิว โฟร์ อาร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โดยนางสาวนิตยาภรณ์ สกุลโพน ตำแหน่งครู ความเป็นมาและสภาพของปัญหา ภาษาอังกฤษมีความสำคัญอย่างมากในปัจจุบัน การเรียนภาษาอังกฤษจึงจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ทักษะพื้นฐาน ทั้งทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ทักษะการอ่านเป็นทักษะที่มีความสำคัญ เนื่องจากเป็นทักษะที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่อนข้างมาก ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมีความสนใจที่จะพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคการสอนอ่านแบบ เอส คิว โฟร์ อาร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบการใช้ทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคการสอนอ่านแบบ เอส คิว โฟร์ อาร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สอง เพื่อศึกษาผลการใช้ทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคการสอนอ่านแบบ เอส คิว โฟร์ อาร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ที่พัฒนาทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคการสอนอ่านแบบ เอส คิว โฟร์ อาร์ การดำเนินงาน การดำเนินการโดยนำวงจรบริหารคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาใช้ในการพัฒนา ซึ่งมีขั้นตอนและกระบวนการดังนี้ หนึ่ง Pre-Plan การวางแผน ศึกษาปัญหาและออกแบบกิจกรรม สอง D Do การปฏิบัติตามแผน จัดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคการสอนอ่านแบบ เอส คิว โฟร์ อาร์ สาม C Check การตรวจสอบ วัดและประเมินความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ การอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคการสอนอ่านแบบ เอส คิว โฟร์ อาร์ สี่ Action การปรับปรุงแก้ไข วิเคราะห์ การจัดการเรียนรู้การอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคการสอนอ่านแบบ เอส คิว โฟร์ อาร์ ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ต่อผู้เรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ประโยชน์ต่อสถานศึกษา โรงเรียนนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ประโยชน์ต่อการศึกษาในภาพรวม นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ประโยชน์ต่อผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เช่น การจัดการอบรมภาษาอังกฤษให้กับนักเรียน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณค่ะ